หรือว่าเป็นแบบว่า
อิเจเต
ที่เราต้องโพสต์ลงไปแล้วก็บอกติดต่อ
โส หัสสะสหัสสายักขา
อ้าว เอาไว้ แล้วก็ดูว่าบล็อกเบอร์ที่ให้เราหายไปไหม
นานัตตะวัณณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโต
ใช่ก็เราก็โพสต์ขายเลยว่าเราจะขายอยู่ที่ราคา
ยสัสสิโน โมทะมา
ใช่เพราะว่าสมมติว่าเรา
นาอะภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวะนัง
มันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆตามที่เราซื้อนะบางทีก็อาจจะไม่เหมือน
เวสสามิตตาปัญจะสะตา
แต่ อะไรก็ขายแต่ถ้ารัก
ยักขา นานัตตะวัณณิโน
แต่บางคนเขามีเขาเล่นใช้อยู่อย่างเงี้ยเราก็บอกแล้วเราจะให้ที่ไหนที่วางแผงแต่ว่าต้องทำ
อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโต ยสัสสิโนโม ทะ
ใช่ว่าเราแยกชื่อลูกค้าว่า
มานาอะภิกามุงภิกขูนังสะมิติง
ได้เสวยและ
วะนัง
ปักแจกส้มถ้าแค่จะเปลี่ยนสีแต่จะเป็นชื่อร้านแต่ถ้าของคนอื่นจะให้ราคาแบบ
กุมภีโรราชคะหิโก เวปุลลัสสะ
ก็ ราคา
นิเวสนัง <coughs> ภิญโญนัง สะตะสะหัสสังยักขานัง
ก็รู้ <laughs>
ปะยิรูปาสติ กุมภีโร ราคะ ราชคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ <coughs> ทิสังราชา ทัตตปะ ทัตตะรัตโถ สะ ปัสสา สะติ
โอ้โหเรื่องราคาคาเทียน
คันธัพพานัง ปะธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปาสาสติ กุมกัณฑานัง อธิปติ มหาราชายัสสสิโส
ง่ายแต่
ปุตตาปิตัส
ขับรถ แต่เวลาเราออกงานอะไรเงี้ย
สะ พะหะโว อินทะมานา มา
แค่แบบว่ามองแวบแรกก็คือแบบ
<coughs> มหัพพลา
รู้เลยอะค่ะ
อิทธิมันโต ชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน
ไม่ต้องใส่นะคะคือมันจะรู้เลยอารมณ์มันแน่นอนมันคือ
โมทะมานา
แค่ใส่แว่นหรือว่าลูกค้าเดินไปตามร้านก็ใส่แว่นที่เห็น <laughs>
อะภิกามุงภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัจฉะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อิน ทะ
แล้ว
นามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน
ถุงมือ
ทะ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง
หรือว่าบึกอะไร บึก อ่าประกันสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โฆษณาหรือว่าการ
อุตตะรัจจะ
ค่ะ
ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายัส
ขอราคาบอส
สสิโส
ส่วนลด
ปุตตาปิ <coughs> สัสสะ พะหะโว อินทะนามา มหัพพลา <coughs> อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ปุริ
เนี่ยก็ดูไปเลยเดี๋ยวลดให้เลยเดี๋ยวโทรเที่ยวหาบอสเลยบอกว่าจำกันได้ขายเองตอนรอบก่อน
มะ ทิสัง ทะตะ รัตโถ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจจิเมนะ
ใช่
วิรูปักโข
นั่นน่ะก็เลยถามวันนี้มาคนเดียวเหรอคะนั่นแหละเมื่อวาน
กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจะ
สวยนะ แล้วถ้าสมมติว่าการอ่ะพอของมันมาเนี่ยมาที่ร้านเลยที่ของเก็บไว้ให้แล้วก็ปากกาของเรา
ตุโรทิสา ทัพทันละมานาอัฏฐังสุ วะเนกาปิละวัฏ
ใส่ไปออกงานอะไรเงี้ยเขาให้ดูสุภาพหน่อยเนาะจะเป็นของ
ฐะเว เตสัง
ใส่ หน้ากระเป๋า
ยามานิโว
หน้าอะไรเงี้ยค่ะเขาใส่
ทาสา อาคูวัญ จะนิกา สถา มายา
ถ้าไม่แพงถ้าที่ได้ของครบเลย
กุเกถุ เวเทนถุ วิทูจะวิตโตสห
อันนี้ราคาแบบเบาๆพันกว่าบาท
จันทโน กามเส โถจะ กินนุมันถุ มิมันถุจะ
เอา
ตะนาโถโอปะมัญโยจะ เทวสูติจะ มาตลิจิตตเสโนจะ
ถ้าไม้
คันธัพโพ
เนี่ยตกอันนี้
นะ <coughs> โลราชาสโนสโภ
ไม่หนักเกินไปใช่อันนี้ ถ้าใส่ยาก
อาคูปัญจสิโขเจวะ
ได้ได้
ติมปโรสุริยวัช
เออใส่คู่ดีกว่าหนูยังไม่เคยใส่เลย
ชสา
ข้างล่างใส่ได้ทั้งสองค่ะสองงานสองชุดอะไรอย่างเงี้ยได้ออกทุกเรื่องได้เลย
เอเตจัญเย จะนารา ชาโน คันธัพพาสห
ราคาก็ไม่กระโดดไปได้สองอัน
ราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง อะทาคู นาสภานาคา เวสาราหะ สหจัชชกา กัมพ
ไซส์
พัต
อาจจะขยับขึ้นมาไม่ใช่แต่ว่าราคา
ต ราอาคูปายาคาสหญาติภิยานุมา
ไม่ได้เขาจะดีกว่าเขาจะราคา
ทัตต รัฏฐาจะอาคูนาคายะ
แต่มันก็
ยัสสิโน
ก็เตะได้เลย
เอราวัณโณ มหานาโค โส ปาคะสมิติงวนัง
ไม่เคยคนเดินอ่ะ
เยนาคะราเชสหัสสาหรันติ
ไม่ด่าหรอก บอกเขาไปว่าพี่เขาลดให้ขนาดนี้แล้วสิ้นปีน่ะลดเยอะกว่าต้นปีนะเขาทำยอดบอกเขาไป
ทิพ พาทิชาปักขิวิสุทธ จักขู เวหา <coughs> ยะสาเต
อ๋อ
วนะมัชฌะปัตตา
ค่ะ
จิตตาสุปัญญาอิติ เตสะนามัง อภะยัน ตถานาคราชานมาสิสุปันนโต เขมมกาสิพุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปหะยันตานาคาสุปันนา
เหมือนนั้นตรงจะเป็นคล้ายๆเหมือนทรงหกเหลี่ยมนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
สะระณะมะกังสุพุทธัง
ทรงคล้ายๆอย่างนั้นค่ะแต่เล็กกว่า ก็หลายปีแล้วแหละซื้อไปน่าจะเกือบสองอะนะสองประมาณสอง
ชิตาอหิ ระหัตเทนะ สะมุทธัง อสุราชิตา ภาตโร วาสะ
สี
วัสเสเต อิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหา ภิมา อสุราธานะเวทสา เวจะจิตติสุจิตตะจะ ปะมะหา ปะหาราโท นะมุจีสหะ สตัจจะปริปุตตานังสัพเพ เวโรจะนากมา
รู้
สัน ในทิวา พะลิงเสนังราหุ
เพราะว่า
ภัททะมุปาคมุง
ลงไปว่าเอ้ยมีร้าน
สมะ โยธานิภัททันเต
อะไรกำลังทำประวัติ
ภิกขุนังสมิตังวนัง
แจ้ง
อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยจะทาคมุง
สัญญา เป็นร้านเสื้อผ้าอะไร
วรุณากรุณาเทวา
อยากเป็น ที่รถให้
โสโมจะ
อยากขายให้แต่ว่าทำยอดสิ้นปี
ยัสสสาสหะ เมตตากรุณากานิยา
โอเคมาเลยมาเลย
อาคูเทวายสัสสิโน
ได้จัดไป รอรอจ้ากาแฟมา
ทะเสเตทะ สัทธากายาสัพเพ
รอมัน
นา นัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน
เล่นแล้วลองเก็บ
โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิ
ใส่ทั่วไป
ติงวนัง เวณภูจะเทวาสหลีจะ
เบาด้วย ใช่ใส่ไป ได้เลย
อะสมาจะทุเว
ขอบคุณค่ะ โอเคมาเลย
ยะมา
เยอะๆเลย
จันทัสสูปนิสาเทวา
จ้าถั่วแปบจัดไปด้วยสักอันหนึ่ง
จันทมาคูปุรักขิขา
ค่ะ
สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุ
โอ้ ได้เลย
รักขิตา นักขัตตานิปุรักขิวาอาคูมันทะพะราหกา
จ้าขอบคุณค่ะไว้มานะขอบคุณค่ะ
วะสูนัง วาสะโว เสโท สโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเต ทะสัทธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหคูเทวาชะระมังขิสิกขาวิระอริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาบุพพ นิกาสิโนวรุณาสหธัมภาจะอัตตุ ตาจะอเนชกา สุยเลยยะ รุจิราอาคูอาคูวาสะวะ เนสิโน ทะเสเตทะ สถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมา นา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา สหาส มานา อนุสามนุสุตตมา คิฏฐาปทูสิกาอาคู อาคู มโนปทูสิกา อัฏฐาคู หะระโยเทวาเยจะโรหิตะวาสิโน ปา ระคามหาปาละคาอาคูเทวายัสสสิโน สะเสเตอสัทธากายา สัพเพมนัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคานัสสาสหะ อาทา ตะไคหาปามกขา อาคู เทวาวิจิกขณา สัทธามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยัง อาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ สะเสเต สัสสถากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตามายา ยามากัตถกาจะสัสสิโน พัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา มิมมานะระติโนอาคู อาคูปะระ นิมมิตา สะเซเตสะทัทธากายา สัพเพนานัตตวัน นิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเวทานิกายา สัพเพ นานัตวัน นิโน มามันวะเนยะอคังฉุง เยจันเนสสิสาหสะ ปะวุฒชาติมัคคิรัง โอคะตินนะมะสาสวังทักเคโม ขะตะรังนาคาจันทังวัส สิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุนตาอิทิมันโตสหกนังกุมารโรติโสจะโสคาปัสมิงติวะนัง สหัสสะมะ มะโรกานัง มหา รัตมา ทิติรติ อุปปันโนอุชิมันโต พินมากายโยยสัสสิโส อะ ทะเทสะอิสระอาคู ปัจเจกวัสนะวัตติโน เตสัจจะมัญชโต อาคาหาริโตปะริวาติโล เตจะ <coughs> สัพเพ อภิกกันเต ทินเสเทเว สะหะมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะกัณหะ มันทิยัง เอถะคัณหะถะ พันธัตถะ ราเคนะ พันมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิตถะโกจินัง อิติ ตัตถะมหาเสโน กัณหเสนัง อเปยสิ ปาณินา ตะ ระมา หัจจะ สรังกันวานะเหวรัง ยะถาปาวุสเก เมโค
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณ
ธะนะยันโตวิสุชชุโก
เมกาบางนาขอแจ้งรายละเอียดรถ shuttle bus
ต ถาโสปัจจุทาวัตติ
เส้นทางเมกาบางนาถึงบี
สังกุฏโฐสห
ที เอสอุดมสุข ให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา
ยัง วะเส
แปดนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ตัญจะสัพพังอภิญญายะ
ท่านสามารถตรวจสอบเวลาได้ที่จุดบริการรถโดยสารเมกาเทอร์มินอลใกล้บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า
วะวิกขิวานะจักขุมา ตะโต อมัน ตะยิ
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
สัตถา สาวิเกสาสเนระเต
หมายเลขศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหกหก
มารเสนาอภิกกันตา เตวิชานาถะภิกขโว
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณ
ตะจะอาตัปปะมะ
เมกาบางนาขอแจ้งรายละเอียดรถ shuttle bus
มะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง
เส้นทางเมกาบางนาถึงบี ที เอสอุดมสุข ให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา
วีตราเคหิ
แปด นาฬิกาถึง
ปกามุงเนสังโลมันติ
ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ท่านสามารถตรวจสอบเวลาได้ที่จุดบริการรถโดยสารเมกาเทอร์มินอลใกล้บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า
อัญชะยุง สัพเพ วิชิตะคังคามา
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข
พยาตีตายสัสสิโน
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหกหก
โมมันทิสหภูเตหิ สักกเวเตชะเนสุตาติ
ขอบคุณค่ะ Dear customers, for your convenience, we provide free shuttle bus service from Mega Bangna to บี
บทที่หก
ที เอส Udomsuk Station from eight A M to eleven thirty P M every day.
ธัมมจักกัปป วัตตนสูตร เอวัมเม
For more information, you can check the timetable at Mega Terminal next to Big C Extra, or please call
เอวัมเม
zero eight two seven one six
สุตัง เอกัง สะมะยัง
one five six six.
ภะคะวา พาราณสียัง
Dear customers,
วิหะระติอิ
for your convenience, we provide free shuttle bus service
สิ ปะตะเน
from Mega Bangna to บี
มิ คะทาเย
ทีเอส Udomsuk Station
ตัตระ โขภะคะวา
from eight A M to eleven thirty P M every day.
ปัญ จะ วัคคีเย ภิก ขูอามันเตสิ
For more information, you can check the timetable at Mega Terminal next to Big C Extra,
เทเมภิกขเว อันตาปัปปะชิ เตนะนะเส
or please call zero eight two seven one six
วิตัพพา โยกายัง
one five six six.
กา เมสุ
Thank you.
กามสุขัง ลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชฌะกิโน อะนะริโย อะนะถะสันสิโน โย ยาจัง อัตตา ลิกะมาถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะ ระณี อุปสะมายะ อภิญญายะ สัมโพยะ นิพพานายะ สังวัตติ กะมะจา จะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปฏิปทา อถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปสะ มายะ อภิญญายะ สัมโพยายะ นิพพายายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว <coughs> สัมมาวามาโม <coughs> สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญายกรณี อุปสมานะ อภิญญายะ สัมโพยายะ นิพพายายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณะนัมปิทุกขัง โสกปะริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉิงนะระภติตัมปิทุกขังสังคิตเตตะปัจจุปาทานักขันติทุกขา
เอเอดาวไหมอ่ะ
อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโน ภภวิกา นันทิราคะสหคตาตัตระตันรา ภินันทินี เสยยะ ทีทัง กามตัณหา ภวันตัณหา ภิวะตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยสัสสา เยวะ ตัณหายะ สะเสสะวิราคะนะคะนิโรโธ จาโค ปะนินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย ทิฏฐังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะ อะยะเมวะ อะริโย นัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป <coughs> สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุ ทะทาปิญาณัง อุทะปะติปัญญา อุทุปะติวิชชา อุทุปะติอาโลโก อุทุปะติตังโข ปะนิตังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญ เยยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทุ ปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทุปาทิวิชชา อุทุปาทิอาโลโก อุทุปาทิตังโข ปะนิตังทุกขังอริยสัจจัง ปะริยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุ ทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทุปาทิวิชชา อุทุปาทิอาโลโก อุทุปาทิ
พระเจ้าพี่เขาดีไซน์เป็นทรง
อิทังทุกขะสะมุทะโย
เป็น แบบไหนอะเฮีย
อริยสัจจันติ
ก็ได้ห้องกว้าง
เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ
ห้องกว้างหน้ากว้าง หน้า หน้ากว้างเจ็ด
เขาทำสีอะไรอะ
จักขุงอุทุ
ตรงไหน
ปาทิ ญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทุปาทิอาโลโก
อ๋อ
อุทุปาทิตังโข
จะบอกว่า
ปะนิทังสุขะ
ไอ้งานเอ่อวันที่ยี่สิบใช่ไหม
สะมุทะโย อริยสัจจัง ปะหะ
เออวันที่ยี่สิบอ่ะเขาไปมอบแว่นกันเนี่ย
ปหาตัพพันติเมภิกขเว ปุพเพ อะนะนุส
คงคงไม่มีคนไปอะมีผมไปกับลูก
สุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทุ
นะ
ปาทิญาณังอุทุปาทิปัญญา
เออเพราะว่า บอกไปนั่นแล้วมันก็ไม่ต่อแล้วลืม
อุทุปาทิวิชชา
มันเป็นประโยชน์นะ
อุทุปาทิอาโลโก อุทุปาทิตังโข
มันก็จะยุ่งเรื่องการจัดงานของมัน
ปะนิทังทุกขะสะ มุ
ผมก็ไปนั่นแหละคืออย่างนี้
ทะโยอริยสัจจัง
เออดูแล้วเออไปแล้วถ้าเกิดเขาเลิกเย็นแล้ว
<coughs> ปะ หีนันติเม
ผม คงเหนื่อยอะ
ภิกขเว ปุพเพ
แต่ไปกับลูกสาวนัดกับลูกสาวแล้วเดี๋ยวลูกสาวนะตอนนี้มาพอดีเลย
อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทุปะ
ไอ้วันงานวันงานผมอาจจะ
ทา อุ
ไปเย็นหรืออาจจะไม่ได้เข้าไปแต่ผมจะโอนตังค์ให้คุณก่อน
ทะปาทิญาณัง อุ ทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชาอุทุปาทิ
เออนั่นแหละ
อโลโก อุทุปาทิ
เดี๋ยวจะโอนตังค์ให้ท่านก่อนแล้วกัน
อิทัง
นะ เดี๋ยวก่อนวันหนึ่งจะโอนตังค์ให้
อิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติ
เพราะว่ามันมันยุ่งยุ่งก็เหนื่อยนะเราไปนู่นก็เหนื่อย
เมภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุ <coughs> เตสุ
ไปถามให้คุณ
ธัมเมสุ จักขุง อุทุปาทิญาณัง อุทุปาทิปัญญา อุทุปาทิวิชชา
ไม่รู้เขาเลิกเย็นหรือเปล่าถ้ามันก็ต้องกลับพร้อมกันตอนเย็นน่ะกลับกลับมากลับไม่ค้าง
อุทุปาทิ อโลโก อุทุปาทิตังโขปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกา
แต่มันจะเหนื่อยไง
ตัพพันติเมภิกขเวปุพเพ
คนอื่นมันได้ทำแต่เช้าเลย
อะนะนุสสุเตสุ
แต่ผมนี่เผื่อเผื่อ
ธัมเมสุจักขุง
พูด พูดปรึกษาเผื่อ
อุ ทะปาทิ
ครับ
ญาณัง อุทุปาทิปัญญา อุทุปาทิวิชชา
ก็ ตอนแรกเนี่ย
อุทุปาทิอโลโกอุทุปาทิ
ผมนัดเขานัดเขาน่ะเก้าโมง
ตังโข ปะนิทัง
เขาโทรมาเลื่อนนัด
ทุกขะนิโรโธอริยสัจจัง
เขาบอกว่า
สัจ
ต้องใกล้ๆเที่ยง
ฉิ กะ ตันติเมภิกขเว
เออถึงว่าเขาเลื่อนนัดจริงๆอ่ะเขาจะ
ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ
จะเลื่อนวันมา วันที่คุณจัดงาน
จักขุงอุทุปาทิญาณัง
ทีนี้ผมบอกไม่ได้สโมสรจัดงาน
อุทุปาทิปัญญาอุทุปาทิวิชชา อุทุปาทิ
ทีนี้เลื่อน
อโลโกอุทุปา